จบการแข่งขันรอบแรกไปแล้วสำหรับบาสเกตบอลนักเรียนชิงแชมป์เอเชียในประเภททีมหญิง ซึ่งทีมไทยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมคว้าชัยชนะ 3 นัดรวด ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศในฐานะแชมป์กลุ่ม B โดยนัดแรกชนะสิงคโปร์ 64-43 นัด 2 ถล่มมาเก๊า 113-33 คะแนน และปิดฉากรอบแรกชนะมาเลเซีย 75-30 เข้ารอบรองชนะเลิศไปตัดเชือกกับฮ่องกงรองแชมป์กลุ่ม A ในวันที่ 11 มีนาคมนี้ นักแม่นห่วงชุดนี้ 7 คนเป็นผลผลิตจากโรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัยจังหวัดนครปฐมที่มีการเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง เห็นได้จากการประสานงานที่รู้ใจ โดยการแข่งขันครั้งนี้ก็ตั้งเป้าเอาชนะจีนคว้าแชมป์ครั้งแรกให้ได้ สำหรับในวันนี้ทีมนักเรียนชายไทย ซึ่งเข้ารอบรองชนะเลิศแน่นอนแล้วจะลงแข่งขันนัดสุดท้ายของกลุ่ม B เจอกับมองโกเลียในเวลา 16:30 น.ที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปีนิวัฒน์ สุริยะถ่ายภาพนิติพันธ์สมบุตรรายงานจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ